สวัสดีจ้าลูกค้า Lotto234 นะคะ วันนี้แอดมินกลับมาพร้อมกับสูตรเสือตกถังลาภทวีคูณนี่เล่มใหม่สีฟ้าสดใสเลยนะคะ เล่มนี้เนี่ยจะใช้ได้ครึ่งปียาวๆ ปี 68 ถึง 69 ก็คือเริ่มตั้งแต่ 1 กันยาจนถึง 16 มีนาคมปี 69 ไปเลยนะคะ ยาวๆกันไปเลยเนาะก็ราคาเดิมนะคะ 100 บาท ข้างในเล่มก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีสุดยอดตำราปฏิรูปมาให้นะคะ มีเลขมีอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมี หวยเด็ดประจำวันนะคะ สายมูรับโชคมีบอกนะคะว่ามีศาลอะไรไปไหว้ที่ไหนวัดเจดีย์ไอ้ไข่หลวงพ่อปากแดงนครนายกในนี้ก็มีแบบว่าไปขอหวยด้วยนะคะ สถิติ 2 ปีหวยย้อนหลังนะจ๊ะแล้วก็สถิติหวยย้อนหลังตัวเลขนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสถิติเก่าพร้อมกับพิเศษนะคะ งวด 1 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ เพราะว่าหวยเล่มเนี่ยเพิ่งมาวันนี้เองเนาะแล้วก็อีก 2 วันเนี่ยหวยออกแอดมินก็เลยขออนุญาตอาจารย์นะคะ ขอเอางวด 1 กันยามาแจกฟรีให้กับ แฟนๆของเสือตกถังลาภทวีคูณนะคะ หรือของอาจารย์พลขอนแก่นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ เล่มนี้นะ ปกสีฟ้าสวยสดใสเลยแอดมินชอบเลยนะ ก็ สั่งได้เลยนะคะ ที่เหมือนเดิมนะ www.lotto234.net ตรงนี้เลยนะคะ ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ในนั้นเนี่ยจะมีสถิติให้ดูถึง 5 ปีเลยนะคะสำหรับเสือตกถัง ลองเข้าไปดูว่าเข้าดียังไงเข้าบนเข้าล่างเข้าตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะ หรือใครถนัดใน LINE นะคะ ก็ LINE at ID @lotto234 มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ เป็น ID นะFacebook Shopee Lazada ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสถิติของเขาอ่ะดีอย่างที่แอดมินโม้หรือเปล่านะคะ มาเลยเสือตกถังเล่มเก่าเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 1 มีนาของปีนี้จนถึง 16 กันยานะคะ โอเค มาเริ่ม 1 มีนาคมนะคะ 1 มีนาคมงวดนี้หลุด อันเนี้ยถ้าของร้านเราเนี่ย Lotto234 ต้องบอกก่อนนะว่า ถ้าหลุดแอดมินก็จะบอกเลยว่ามันหลุดนะ ถ้าเข้าก็เข้านะ เข้ายังไงอะไรเงี้ย ลูกค้าจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้มันเข้ายังไง หลุดยังไง เข้ากี่งวด หลุดกี่งวด เปอร์เซ็นต์การถูกเท่าไหร่ 70-80% แอดมินก็คิดว่าใช้ได้แล้วนะคะ มา894 กับ 541 มีนางวดนี้ไม่เข้านะคะ จริงๆเข้าแค่เลขรอง 8 แต่แอดมินไม่นับเนาะส่วน 16 มีนาคมนะคะ เสือตกถังเนี่ย 563 กับ 32 งวดนี้เข้าวิ่ง 2 เข้าวิ่ง 5 เลขรองนะคะ อย่างที่แอดมินเคยบอกถ้าใครเป็นแฟนๆร้าน Lotto234 น่าจะรู้ดีเนาะก็คือ เล่มนี้บางทีเลขเด่นเขาไม่ค่อยเข้า แต่เลขรองเนี่ยเข้าดีมากเลย ก็คือ 2 ตัวมาตัวหรือบางที 2 ตัวแบบเนี้ยเสมอนะคะ เสมอเลยนะ แล้วก็เรา2ตัวนะคะ2 3 3 2เข้าข้างล่างนะคะ อันนี้ก็คือกลับตัวนะคะ เวลาลูกค้าไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยอย่าลืมกลับตัวซื้อด้วยนะ เช่น 23 ซื้อ 32 ด้วย 20 ซื้อ 02 ด้วย 26 ซื้อ 62 ด้วยนะคะ ส่วน 3 ตัวเนี่ยยังไม่มาจะบอกว่า เอาจริงๆอ่ะเสือตกถังด้วยความสัตย์จริงเลยนะคะ ก็คือเขาอาจจะเน้นที่เลขรองกับ2ตัว ส่วน3ตัวเนี่ยแอดมินยังไม่เห็นเคยเข้าเลยนะ บอกตรงจะไปเข้าอย่าง3ตัวก็พวกคำชะโนดมหาอุดอะไรพวกนั้นนะเข้า3ตัวบ้าง แต่อันเนี้ยยังไม่เคยเห็นเข้า3ตัวเลย แต่ว่าเราเน้นที่2ตัวและเลขเด่นเนาะโอเค มาต่อกันในงวด1เมษายนนะคะ687กับ36นะคะงวดนี้เข้าวิ่ง8ข้างบนนะคะ เข้าวิ่ง8หลัก10นะ2ตัวเขาไม่ได้จับมาเข้านะคะ8 7 7 8 3 6 6 3ไม่มีเนาะ ต่อกันที่16เมษายนนะคะ227กับ85นะคะงวดนี้ก็เข้าวิ่ง7นะคะตัว7หลักหน่วยข้างบนมี2กับ5นะคะเข้าตัวเด่นแต่2ตัวเนี่ยเสียดายมากไม่มานะ มีทั้ง2มีทั้ง7นะไม่มานะคะไม่เป็นไร8558นะคะไม่มีเนาะต่อกันนะคะที่2พฤษภาคมนะคะ เริ่มแล้วนะ388กับ06เห็นไหมที่แอดมินบอกเลยเนาะมี8มี6นะคะแล้วก็2ตัว0660ข้างล่างนะคะ0660ข้างล่างแบบนี้เลยนะโอเคต่อกันเลยที่16พฤษภาคมนะคะเช่นเดียวกัน309กับ87มี9มี7นะคะเห็นป่ะตัวเด่นเห็นป่ะตัวรองนะคะและ2ตัว0990ข้างบนนะคะ นี่มีเสียดายนะมี9มี0อย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเสือตกถังนะ ต่อกันเลยนี่เห็นมาเข้าติดๆเลยนะ1มิถุนายนนะคะ6งวดติดแล้วนะ352กับ20มี0มี5นะคะ2ตัว2002ข้างล่าง2ตัว52ข้างบนตรงๆงวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะ นี่อย่างนี้เลยนะคะสถิติของเสือตกถังเขานะ6งวดยังไง1งวดอ่ะ2งวด3งวดใช่ป่ะ4งวด5งวด6งวดนี่เห็นไหมก็เริ่มตั้งแต่16มีนาก็เป็น6งวดเนาะโอเคต่อกันที่16มิถุนายนก็มาอีกแล้วนะคะเป็นงวดที่7 392กับ06อันนี้ของแอดมินเองนะคะก็ทำสถิติได้เลยเวลาลูกค้าซื้อไปเนี่ยสนับสนุนให้ซื้อเล่มจริงเลยนะคะก็คือแบบสีสีสันสดใสอย่างนี้ไปเลยนะเล่มละ100เท่านั้นเองนะใช้กันไปยาวๆครึ่งปีนะคะอย่าไปรอพวกขายเอกสารไปอะไรพวกนั้นเชื่อแอดมินคือคนเราถ้าแบบจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นไม่แบบไป อยากได้ของที่มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็ พระก็คุ้มครองนะแล้วก็แบบเล่นหวยอะไรอย่างเงี้ยก็เฮงๆรวยๆนะคะก็ยังไงก็ฝากอุดหนุนของแท้ด้วยนะ392กับ06งวดนี้เด่น3มาวิ่ง2วิ่ง6มาโหแล้วก็2ตัว6006ข้างล่างนะจ๊ะอย่างนี้เลยนะ นี่มี2มี3มี2มี3หมดเลยทำไมไม่จับ9มาคะอาจารย์นี่เห็นไหมคะ โอเคต่อกันเนาะ งวดที่8นะคะงวดที่8งวดนี้เข้าเฉพาะตัววิ่งนะคะ246กับ91เข้าวิ่ง6นะคะเข้าวิ่ง6นะโอเค ต่อกันนะจ๊ะ 16 กรกฎาคมงวดที่ 9 แล้ว งวดนี้เข้าเลขรอง 2 นะคะ 3 2 4 กับ 2 6 2 นี่ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ และ 2 ตัว 2 6 ข้างล่างตรงๆเลยนะคะ 2 ตัว 2 6 ข้างล่างตรงๆเลยนะ ต่อกันนะคะที่ 1 สิงหาว่าเข้ามา 9 งวด หลุดไปงวดหนึ่ง 1 สิงหาไม่มานะ 852 กับ 50 งวดนี้หลุด เห็นไหมมีหลุดบ้างบอกเลยตรงๆ ไม่มีเล่มไหนหรอกที่ให้แล้วไม่หลุดเลยเป็นไปไม่ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเข้าสัก 70-80% เนี่ยแอดมินถือว่าใช้ได้แล้ว 16 สิงหาคมกลับมาเข้าต่อนะคะ 865 กับ 63 งวดนี้ 6 มาทั้งบนทั้งล่างอีกแล้ว และ 2 ตัว 63 ข้างล่างนะ ที่เราสังเกตก็คือ 6 ข้างล่างเนี่ยเข้าบ่อยนะ เลขท้าย 2 ตัวลองไปตามดูนะคะสำหรับเสือตกถัง ซื้อล็อตเตอรี่อ่ะ คือถ้าซื้อล่างอ่ะยังไงก็ถูกเนาะโอเค ต่อกันนะคะก็อันนี้ 16 สิงหาคืองวดล่าสุดเนาะแล้วก็แอดมินขอพิเศษนะขออนุญาตอาจารย์นะคะ เอางวด1 กันยามาแจก เพราะว่าอีก 2 วันหวยออกแล้ว แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สั่งเล่มใหม่ได้เลยเนาะโอเคสำหรับนักวิ่งมือหนักนะคะ เด่น 9 มาเด่น 9 มานะ เลขรองมี 4 มี 8 4 กับ 8 นะคะ มี 2 ตัวนะคะ เน้นๆไปเลยนะ 92 93 90 91 95 นะ 42 43 40 41 45 แบบนี้เลย 82 83 80 81 85 นะคะ จริงๆงวดนี้แอดมินชอบ 8 มากนะ ลองไปตามดูนะคะ มี 892 นะสำหรับ 3 ตัว 893 890 891 895 นะคะ เขาเด่นสุดๆคือ 890 แล้วก็เลขที่อาจารย์เขาให้มากันมี 3 ชุดนะ มี 94 98 48 นะคะ โอเค 1 กันยาก็ประมาณนี้นะ ลองไปตามดูสำหรับเสือตกถังนะ แล้วถ้าใครอยากได้ในงวดต่อไป เราก็ขอแนะนำเล่มใหม่นะคะ ก็คือเริ่ม 1 กันยาอันนี้แหละไหนดูเซ นี่เล่มใหม่กับเล่มเก่าเลขเหมือนกันนะคะ ใน 1 กันยายนนะคะ เพราะฉะนั้นโอเคเลย โอเค ก็ไปตามได้ถึง 16 มีนาคมปี 69 ยาวกันไปเลยนะ เกินครึ่งปีแน่นอนนะเมนว่านะ คุณคนนี้เขาชอบให้แบบเกินแบบ 14 งวดอะไรอย่างเงี้ยต่อเล่มนะคะ มาเสือตกถังลาภทวีคูณยังไงเล่มใหม่ฝากด้วยนะคะ ลูกค้าของพร้อมส่งแล้วนะ สามารถสั่งซื้อได้พร้อมหนังสือรายงวด ได้เลยนะคะ จะได้เสียค่าส่งแค่รอบเดียวเนอะประหยัดค่าส่งนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆอีก 2 วันขอให้ทุกท่านถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันนะคะ สวัสดีค่ะ